สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมไปเจอบทความของคุณเชอร์มานรัตนพงศ์ตระกูลนะครับเขาบอกว่าอย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเอง หรือให้คนอื่นสร้างให้คุณนั่นเองครับ อุปสรรคไม่ใช่คุณไม่ดีพอครับ แต่เพราะว่าคุณเนี่ยคิดว่าคุณไม่ดีพอครับ นี่คือประโยคนะครับที่คุณต้องตอกย้ำกับตัวเอง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่มีใครมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมไร้ที่ติหรอกครับ ทุกคนเนี่ยย่อมไม่ได้มีความ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวของเขาเองนะครับเขาบอกว่ามันอยู่ที่โฟกัสของคุณครับว่าคุณเนี่ยจะโฟกัสที่จุดไหนในตัวเอง ซึ่งจุดที่ว่าเนี่ยก็คือจุดที่คุณคิดว่าดีพอหรือไม่ดีพอนั่นเองครับ ถ้าหากว่าคุณโฟกัสที่จุดที่คุณด้อยกว่าคนอื่นเนี่ยคุณสมบัติที่คุณคิดว่าคุณไม่มีเนี่ยหรือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้เนี่ยนะครับ อันนั้นเนี่ยจะกลายเป็นอุปสรรคกีดกั้นคุณครับจากศักยภาพสูงสุดหรือว่าสิ่งที่คุณทำได้นั่นเองครับแต่สังเกตไหมครับว่าทุกข้อเนี่ยเป็นแค่สิ่งที่คุณคิดครับไม่ใช่ความจริง และแม้จะเป็นความจริงนะครับคุณก็ไม่จำเป็นต้องด้อยกว่าคนอื่นในจุดนั้นนะครับไม่มีคุณสมบัติข้อนั้นครับหรือว่าทำสิ่งนั้นไม่ได้ตลอดไปถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะดีพอนะครับคุณจะเอาชนะทุกอย่างที่กีดขวางคุณครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวคุณเองนั่นแหละครับแต่คุณเนี่ยนะครับต้องเริ่มโฟกัสที่จุดที่คุณดีพอจุดที่คุณเหนือกว่าคนอื่นครับคุณสมบัติที่คุณมีนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณทำได้ถึงแม้ว่าทุกข้อเนี่ยเป็นแค่สิ่งที่คุณคิดนะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยเกี่ยวกับตัวเองเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงครับคุณคิดว่าคุณเป็นยังไงนะครับคุณก็คิดถูกทั้งนั้นนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยจะไม่ยอมเป็นมากกว่าหรือน้อยกว่าที่คุณคิดนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับความลับของคนรวยที่สุดก็คือพวกเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยยอดเยี่ยมครับและเชื่อว่าศักยภาพสูงสุดของตัวเองเนี่ยไม่มีขีดจำกัดนั่นเองครับพวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ทุกสิ่งครับแค่ไม่จำเป็นต้องทำทุกสิ่งเพราะว่าคนเรานะครับไม่ได้รวยเพราะว่าทำได้ทุกสิ่งในโลกนะครับแค่เพราะว่ายอดเยี่ยมในสิ่งที่ทำแค่นั้นเองครับต่อมาคุณเชอร์มานะครับเขาบอกว่าทุกท่านมีสองสิ่งครับที่ต้องเรียนรู้จากพวกเขานะฮะสิ่งแรกเนี่ยก็คืออย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองครับซึ่งคุณเนี่ยนะครับรู้ว่าอยากเป็นอะไรครับและคุณสามารถเป็นอะไรได้ความจริงเนี่ยก็คือคุณเป็นได้มากยิ่งกว่านั้นอีกครับรู้ไว้ข้อหนึ่งนะครับว่าความเชื่อเนี่ยอาจจะเป็นแรงผลักดันหรือว่าขีดจำกัดศักยภาพของคุณก็ได้นะครับถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำบางสิ่งได้นั่นคือสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับแต่ถ้าสิ่งที่คุณเชื่อว่าคุณทำได้ยังไม่ถึงครึ่งของศักยภาพของคุณเนี่ยนะครับหรือว่าคุณอาจทำได้มากกว่านั้นอีกสิบเท่าเนี่ยความเชื่อนั้นเนี่ยจะกลายเป็นขีดจำกัดนั่นเองครับไม่ให้คุณเนี่ยพยายามทำมากกว่านั้นและคุณเนี่ยจะไม่มีวันรู้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับจงเชื่อว่าศักยภาพของคุณเนี่ยไม่มีขีดจำกัดครับซึ่งกฎเนี่ยก็คือจงเริ่มทำสิ่งที่คุณอยากทำครับไม่ว่าจะดูยากแค่ไหนก็ตามนะครับและจงทำสิ่งที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าคุณจะคิดว่าจะทำได้หรือไม่ก็ตามครับแล้วคุณจะได้ค้นพบความสามารถแล้วก็ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับว่าคุณเนี่ยทำได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับต่อมาข้อสองครับเขาบอกว่าอย่าให้คนอื่นสร้างขีดจำกัดให้คุณครับซึ่งเวลาที่คุณอ้างว่า คนอื่นสร้างขีดจำกัดให้คุณเนี่ยนะครับให้รู้ไว้นะครับว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่คนอื่นครับแต่คือตัวคุณเองเมื่อคุณไม่เชื่อตัวเองนะครับคุณจะเชื่อคนอื่นถ้าเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณก็จะเชื่อครับเพราะว่าคุณเนี่ยก็คิดเหมือนเขานั่นเองครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับอย่าโฟกัสที่คนอื่นคิดอะไรกับคุณครับจงโฟกัสที่คุณคิดอะไรกับตัวเองเพราะเก้าในสิบครั้งนะครับเสียงของคนอื่นนะครับไม่ได้ดังเท่าเสียงของคุณหรอกครับการที่คนอื่นสร้างขีดจำกัดให้คุณเนี่ยนะครับหรือว่าทำให้คุณเชื่อว่าคุณไม่ดีพอแล้วก็ไม่มีความสามารถมากพอเนี่ยนั่นก็เพราะว่าคุณเชื่อว่าคุณเป็นเช่นนั้นครับถ้าประเมินตัวเองไว้สูงกว่านั้นนะครับจะไม่มีใครทำลายความเชื่อมั่นของคุณได้นะครับเพราะว่าคุณเนี่ยไม่มีใครรู้จักคุณเท่าคุณรู้จักตัวเองครับคนอื่นนะครับเห็นสิ่งที่คุณเป็นครับแต่ไม่เห็นสิ่งที่คุณจะกลายเป็นและไม่มีใครจำเป็นต้องเชื่อนะครับจนกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับจะเห็นมีแต่คุณเท่านั้นนะครับที่ต้องเชื่อในตัวเองอันนี้ก็เป็นสองข้อที่แบบผมชอบมากๆนะครับก็คืออย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองแล้วก็อย่าให้คนอื่นสร้างให้คุณครับเพราะว่าตราบใดนะครับที่คุณเชื่อมั่นตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับแล้วก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นในชีวิตนั่นเองครับสำหรับวันนี้นะครับ The Rich Man เนี่ยขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ